ให้พ่อผันก่อน
เอ้า
ติเงินค่าซื้อทรายซื้อหินซื้ออิฐเด้นี่
เออ
ปลาซื่อๆดอก
โอ
บ่กิน้แซ่บ
อืม อย่างว่า แค่น้ำจิ้ม
แต่น้ำจิ้ม
อืม
น้ำเฮียงเฮ็ดให้แซ่บกินเบิดแล้วน้ำอันจิ้มก็สิเบิดแล้วนะ
น้ำจิ้มใส่สิเบิดแล้ว อ้าว ไม่หยังไม่เฮี้ยงคือเป็นจังซั่น ยังปูติ อ้าว อืม ครับ เอฟ ซี ครับว่ามันปูโลกไม่เฮี้ยง เอาไว้กับว่านี่หูจักเลยครับเห็นไก่คอกๆว่าไม่เฮี้ยงไอติเฮี้ยงไหน อืม เอาไม่ยังคือนั่งสั้นหัวเข่าขึ้นกันบาดนี้ มาก้มหน้าลงตอกๆซั่นล่ะเป็นยังไงล่ะ ปูติ โอ้ ปู่กว้างบ่ อืม เป็นยังไงปูแซ่บบ่ปู อิ่มบ่ อืม แซ่บบ่ปู อ่าลูกหลานใหม่เอ้าอย่าล้มเด้อปูเด้อล้มลงไปหันหัวอันนอกอันนั้นเนี่ยน่ะ เอ้าปัดปูคนมา เอฟ ซี ครับผมลงไม่เฮี้ยงแล้ว กินแล้วเปล่ามาลงเลยที่มาบอกจังได๋นอบาดเนาะ เห็นไหมปู อืมเอา
อีนางเฮียงเฮ็ดแซ่บมาพอ
โอ้แซ่บบ่ปู
เอออืม <coughs> แม่นได้กินอยู่ในนางน้อย
บ่ได้กินโดนติ โอ้
ในนางน้อยเฮ็ดให้ดีอยู่
โอ้ เออ
โอ้ย
อืมเป็นยังไงพ่อเป็นไงพ่อเป็นยังไงอืม
ถึงที่เลยพอ
ถึงที่เลย
ถุงเงินเอ้ย
โอ้ได้ที่แล้วบ่
แม่น
โอ้โทษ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 เอาได้ที่แล้วครับ เอฟ ซี ครับผม อืม อืม เอาอีกบ่ล่ะพ่อ
มีก็เอาอีก
ว้าย มันหมดแล้วบ่ขวดนั่นน่ะ
เบิดแล้วตัว
ป๊าดตัว
เออนางเฮียงมันให้กวดใหญ่กว่านี้เด้อลูก
ติ ห่วย เออ ก็ในนั่งให้นั่งเฮี้ยงนี่เราไปซื้อมาพอ มันคือซื้อมาหน่อยแต่ขนาด หืม ว้าว อ่าย่านพ่อเมาหลายติ
<coughs> มันแม่นมันแม่นหูหมูเด้อนี่
เออมันเป็นหยังล่ะพ่อ
มันเป็นอิหยังบุให้พ่อกิน
โอ้มันมันหลายติ
มันมันโพด
โอ้คันระคายคอเลยบ่พ่อ
แม่น
โอ้
ไปซื้ออิหยังบุมาให้กิน
โอ้ยบอกว่าให้เอาหูหมูมาให้ปูเสร็จแล้วไปเอาหยังบุหรี่มาให้บัดบ่ข้อหมูย่างบ่ปู
โอ้ย มันมีแต่น้ำมันเด้พอ ถุงเงินเอ้ย
โอ้ย
เข้ากันลังงางเลยหั่นนี่
อ้าว เออ โอ้ เอา
น้ำจิ้มมันแซ่บอยู่มันเผ็ด
โอ
หน่อยห้นึ่ง
อืม เฮ็ดจังไดล่ะนางเฮียงเฮ็ดให้กินจังไดเนาะบาดนี่เนาะคือเฮ็ดให้ปูด เผ็ดแท้เนาะ
มันบ่คือเฮ็ดอยู่กรุงเทพกรุงเทพแซ่บ
โอ้อืม
ของมัน
เอาขอโทษขออภัยอีพ่อได้หลาย
คือบ่ได้กินโดนบ่เป็นจั่งซี้
เออ มันแม่นบอกบ่ได้กินโดนซื่อแล้ววะ ทุกครั้งคือว่าหวานจ่วยๆซั่นนะพ่อ อืม บัดนี้เป็นจังไดหวานบ่
เออ
อืม
<sighs>
เอาคักๆเด้อพ่อเด้อ อืม อืม
ขอทองเงินเอ้ย
อันใดเนาะพ่อเอ้ย
เงิน เงินบักขี้ดื้อเอามาให้บ่
เฮ้ย เงินอันใดเนาะพ่อบัดนี้
พ่อให้ไปซื้อหินซื้อทรายเด้ซื้อหินซื้อทราย ไปปูถนนอยู่บ้านนางน้อยนั่นเด้เพราะน้ำมันท่วมบ้านมัน
โอ้ โอ้โอ้ซื้อหินซื้อทรายมาเททางสิพ่อ
พ่อสิ แม่นอยู่บ้านนางน้อยนั่นน้ำท่วมบ้านมันสงสารมัน
โอ้อืม
พอเห็นซุมื้อซุมื้อพอเห็นน้ำท่วมดูดซุมื้อ
โอ้ อืม
ไอ้นางเฮียงก็บ่เห็นไปซองไปหยัง
เออ
น้ำท่วม
โอ้ย อืม น้ำท่วมทุกมื้อแล้วได้ดูดน้ำออกจากบ้านติ โอ
เห็นแต่เฮ็ดอยู่ลูกมันก็บ่อยู่มันผู้เดียวทั้งแม่ทั้ง
้ โอ
ผัวมันก็บ่ได้เฮ็ดนำ
้ โอ้เลยสงเลยดีตรวจนั่งน้อยบอกพ่อ
เหลือโตนนางน้อย
อืม
นางเฮียงก็บ่ไปจักเทื่อ
เออ เออเป็นยังบ่ไปผู้นี่ อืม เอาเอาเงิน ฝาก ถุงเงินมาให้หลายปานใดล่ะพ่อซื้อหินซื้อทราย
เอามาให้พ่อถุงเงินกับนางเฮียงเด้บอก
โอ้
พ่อบอกว่า เอาไปให้พ่อไปขี้ดื้อ เอาไปซื้อหินซื้อทรายไปเฮ็ดถนนให้บ้านหน้าบ้านแม่น้อย
เออ
มันเอามาให้บ่ล่ะ
ห่วยจักแล้วพอจำบ่ได้ไหม
ห่วยเอาขี้ดื้อนี่มันไปจั่งใดของมัน
อ๋อจำบ่ได้เด้อบาดนี้มาให้ก็มาให้ยามง่วงนอนง่วงนอนก็จำบ่ได้แล้ว คันมาให้ก็ได้
พ่อให้แล้วเด้อล่ะพ่อตัวเงิน
เท่าไหร่แล้วพ่อ
เดี๋ยว พ่อให้มันมื้อนั้นเท่าใดน้อ
อืม
เดี๋ยวก่อน เมา
อืม
เงินพันเต็มที่บ่พ่อตัวเงิน
ฮะ
พันเต็มที่บ่
เอายกให้หมดซั่นนะพ่อ
มันบ่ได้พ่อกินพ่อกินหยังเบิดแล้ว
เอ้า โอ้ยก็บ่มีหม้องสิไปซื้อแล้วพ่อเอ้ยบาดนี้ อืม แล่นบ่หันแล้วขาไปเปีย
ให้สองตัวไปก่อนนะนี่
อืมเอามาโลดพ่อเที่ยเดียวมันจบโลด
ฮะพ่อจะให้ต่องวดอันสุดท้ายอีก ให้พ่อผันก่อน
เอ้า
ติเงินค่าซื้อทรายซื้อหินซื้ออิฐเด้นี่
เออ เออเงินค่าซื้อไส้อันที่เราพอ เอามาตัวไหนสั่น
ซื้อทราย ให้บ่คิดดื้อมาให้ พอทงเงินเด้เจ็ดร้อยสามสิบแปดบาทได้แล้วพอทงเงิน
เจ็ดร้อยสามสิบแปดบาท
แม่น
โอ้ย
เจ็ดร้อยสามสิบแปดบาทได้พอทงเงินพอให้มันมาไปซื้อทราย
โอ้
เจ็ดร้อยสามสิบแปดบาทได้พอทงเงิน
โอ้ จนจำบ่ได้จนลืมแล้วคันนี้พอบ่มาเว้านี่ลืมเลยเด้นี่ โอ้
ทรายมันทรายมันเท่าใดพอทงเงิน
ห่วยมัน
ปูนมันเท่าใด
มันสิพอบ่ล่ะพอสักอันเจ็ดร้อยสามสิบแปดบาทนี่
บ่พอบ่
ว้ายมันก็บ่พอแล้วเนาะ
บ่เอาอีกเนาะพอทงเงิน
เออเอาอีกแล้วพอ
อ่ะให้หกร้อยหกหกหกสิบหกปะ
เออ
หกร้อยหกสิบหกปะ หกร้อยหกสิบหกเด้อพอทงเงิน
เอาหกร้อยหกสิบหก
แม่นให้หกร้อยหกสิบหก
มันแห้งหน่อยก็พอยังไงสิพอล่ะพอ
อ้าวพ่อพ่อพ่อ พ่อ
หกร้อยหกสิบหก
แม่น
โอ้ย
หกร้อยหกสิบหกก็พ่อตัวทงเงินพ่อทงเงิน
อ้าวมันสิพอบ่เนาะพอหกตั้งแต่เจ็ดร้อยสามสิบแปดบาทยังบ่พออยู่ หกร้อยสามสิบหกนี่นี่
เฮ็ดแค่เข้าหน้าบ้านมันนี่แหมมันสิบ่พอบ่
เท่าไหร่ก็พอ
หกเจ็ดร้อยสามสิบแปดบาท
เจ็ดร้อยสามสิบแปดบาท
พอเพิ่มให้อีกหกสิบหกบาทเด้
โอ้เพิ่มให้อีกหกสิบหกบาท
หกร้อยหกสิบหกบาท
เอ้า หกสิบ
หกร้อยหกสิบหกบาทเด้พอทงเงิน
หกร้อยหกสิบหก
แม่นพอทงเงินคิดจังไดอะ
อ๋อ หกร้อยหกหกมา
อ้าวก็ให้หกร้อยหกสิบหก พอให้แล้วบ่ทันได้เฒ่าจำบ่ได้พอยังบ่ได้เฒ่าจำได้เบิด
โอ้ย หกร้อยหกสิบหกจังไดเนาะบาทนี่คือให้มาหกสามตัวของซั่นบาทนี่ อืม
หกสามตัวตั้งแต่พอทงเงินก็หกร้อยก็หกนี่สองตัวแม่นบ่
เอ๊ะ คือว่าหกร้อยหกสิบหก
หกร้อยหกร้อยหกร้อยหกบาท
ฮะ เอาแน่
สองตัว
บาทนี้เป็นหกร้อยหกบาทว่าหันว่าหกร้อยหกสิบหก อืม อืม
ปอเมาเด้อเด้อนี่
อ่า เอาพอเมาเราก็ไปทั่วไว้ได้ยินอยู่ดีบอกจังไดลูกจำได้อยู่ดิ
ดังบ่ถือเด้อเด้อ
อืม ว่ามันจำบ่ได้ดิจำได้อยู่ดิ อืม
ให้แค่นั้นละ
โอ้ยเมาแล้ว
เอาแค่นั้นละเมาแล้ว
ฮะ เมาแล้ว
ไปสิไปส่งพ่อบัดนี้
ไอ้ก็ถุงเงินแล้วไปส่งพอ
บ่คิดถือไปไสล่ะบัดนี้
เออจักแล้วไปทางไหนบุนี่ ถุงเงินเลย ปูเมาแล้วปูสินอนว่าท่านว่า อืมว่าปูไปส่งนะลูกเด้อ
งมก็บ่มาจักเทื่อเด้พอทงเงินไปอยู่ไสบุนี่
เออ โอ้ยไอ้หนุ่มมันก็บ่มา
เห็นจักเทื่อดนแล้ว
เออ
หมอนี่ อยู่น้ำปูน้ำยามันว่าหมอนี่
บ่มา เออพุ่นแล้วก็สิไปพุ่นต่อพออืม เอา เอฟ ซี ครับผมปู่กว้างให้เงินไปเทอ่าถนนว่าสั่นเจ็ดร้อยสามสิบแปดบาทครับ
อืม แซ่บคักแต่มันมันหั้งมันโพด
อ่า โอ้แซ่บคักสิพ่อ
แม่นแซ่บแต่มันหั้งมัน
ให้หกร้อยหกสิบหกบาทว่าอีพ่อคือให้หกสามตัวว่าซั่นดอกเพิ่นว่าบ่แม่นสองตัว
มันมัน แม่นสองตัว
เอาสองตัวเนาะพ่อเนาะ
แม่น
อืมนะมาด่วนเด้อครับเด้อสิกินตั้งว่านี่แหละมาคุ้มเจียงว่านี่แหละครับแต่ว่าอ่ะนี่หมองเพิ่นแนวแนวกินเพิ่นครับพี่ที่ผมอ่าให้เพิ่นได้อยู่กินได้กินนำเนาะครับเนาะนะแนวอยู่แนวกินหาให้อีหลีเด้อครับบ่แม่นหาให้นั่นเล่นๆเด้เพราะว่าปู่เพิ่นเคยอยู่เคยกินนำแม่เฮียงนะครับเนาะก็เลยได้หาให้เพิ่นกินอ่า
กินดูก็ไปนั่งเฮียงนี่
เอา เออกินดูแม่นบ่ว่า
กินดูจักหนึ่งปลาจักอิหยังแต่อิหยังมันหาให้กิน
อ่าครับผมต่อปกติปู่กว้างนี่
หัวหมูเป็ดไก่
ปกติพ่อปีไก่นี่คือให้แค่สามตัวแล้วก็จบเลย
นี่พ่อก็ให้แล้วล่ะแต่ว่าของเฮ็ดบ้านมันเลยเฮ็ดถนนมันเลย
อืม โอ
ใช้จ่ายห้ลาย
โอ้ก็เลยให้ทั้งบนทั้งล่างเลย
แม่มันใช้จ่ายหลายลูก้
โอ ค่าใช้จ่ายหลาย
แม่น
เออเอาบัตรเฮือนนี่บัดนี้เฮือนลูกเด้บ่ได้เด้
แม่นลูกก็จะพาเอาลูก
ว้าย
ก็ค่อยๆเป็นค่อยไปพ่อให้คือบ่เอา
โอ้ยปีไก่นี่ก็มันบุญนวดเนาะ
พ่อให้จนว่าก็บ่เอา
อืม
ให้มันค่อยๆ
อ่าครับเอฟซีครับผม
พ่อมีเท่าใดพ่อก็ให้เบิด
โศกหมานรับรวยเป็นเศรษฐีเด้อครับเด้อ
บัดนี้สิค่อยให้ไปละบัดนี้บ่ได้อันนี้
เอฟซีครับผม
มื้อนั้นก็ให้อยู่
ปู่กว้างเพิ่นให้แล้วเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับต้องให้น้ำทิพย์ชโลมใจนะครับเนาะคอยให้ได้ครับอยู่ที่ครับผมอ่า
นางเฮียงมันให้
จบคลิปไปเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
กิน